I met Jafar, the owner of the garage, and basically threatened his life if he didn't pay up.
ฉันพบเจฟ ฟาเจ้าของอู่รถ แล้ว และได้ขู่เขาเอาชีวิตเขา
This makes me sick. It's not
<laughs> เอาชีวิตของเขาหากเขาไม่จ่าย มันทำให้ฉันรู้สึกแย่ มันไม่ใช่ว่าฉันอยากหักขาเขา <laughs> มันไม่ใช่ว่าฉันอยากหักขา ขาคนไอ้พวกนี้ฮะ มันไม่ใช่ว่าฉันอยากจะหักขาเขาจริงๆหรอกนะ โอเค อุ๊ย โอเค แล้วเขาก็ส่งเรากลับมาหาเจฟฟาเหมือนเดิม <sighs> ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นครล่มสลาย
Hey, I'm running a special right now.
แสงกำลังแห้ง <laughs> พระอาทิตย์เจ็ด <laughs> อยากได้มุกนี้มาสักพักแล้วล่ะ ไอ้แสงแห้งเนี่ย <laughs> มันได้เหมือนกันแต่คนละได้ อ่า อ่า ฉันลงไปแล้ว อืม ไม่ได้อยู่ดี ถึงเวลาเราไปทวงหนี้กันต่อ ไปชี้แมป โอเค ทวงหนี้ตรงนี้ อืม รอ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 ไปทางนี้แล้วกัน อ่ะ ฉันต้องไป อืม ทางนู้น โอเค อ่ะ แล้วมันก็ไม่รีเลือดให้ฉัน กี่โมงแล้ววะ บ่ายสาม โอเค
Crane.
เคน เป็นไงบ้างเพื่อน
I'm
เออ ฉัน กำลังไปส่งของให้ไรอ่ะ
running errands for Rais.
มันมีอำนาจ มาก
He wields a lot of power, scares a lot of people.
ทำคนมากมายตื่นกลัวเลย ล่ะ
Damn right he does.
ใช่เลย นั่นแหละมัน
Listen, mate, time's getting short.
ฟังนะ เพื่อนเราเริ่ม
We're almost out of antizin. And much as I hate to admit it, I'm getting worried.
เริ่มเวลาของเราเริ่มน้อยลงแล้ว เราเกือบไม่เหลือยาแอนตาซินแล้วอ่ะ
I'm doing the best I can out here, Brecken.
ฉันเกลียดที่จะ ยอมรับสิ่ง นี้
I know, I know. I understand.
ฉันก็ทำเต็มที่แล้วนะฉันรู้
I just want you to be aware of the stakes.
ฉันรู้ฉันเข้าใจ ฉันแค่อยากให้นายตระหนักถึงสถานการณ์ตอนนี้น่ะ
I'm infected too, remember? Believe me, I'm motivated.
ฉันก็ติดเชื้อเหมือนกันน่ะจำได้ไหม
All right, all right. Here's hoping you can make it back to the tower soon.
ก็ได้ก็ได้ ฉันแค่หวังว่านายจะกลับมาที่ตึกสูงบ้าง ไหนใคร เมื่อกี้เห็นใครกำลังจะผุดมา มาสิ มึงมาสิ แน่จริงมึงมาสิ กลับมาตึกสูงอีกรอบ
Check those unmarked cars. They can save your life.
อ่าฮะ อ่าฮะ ของคือขายหมดแล้วใช่ไหม ใช่ ว่างเปล่า มันมีทางออกจากตึกสูงไปทางอื่นไหมวะ ไม่มี โอเค ตรงไป ออกมาก็จะเตรียมดาบแล้วไปทางนู้น โอ้โห พวกมันเยอะไปไหนวะเนี่ย อย่า ขึ้นไป อึ๊บ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของตึกสูงปะวะ ไม่รู้ ช่างมันก่อน โอ้ยอย่าเพิ่งรีบ ฉัน ยัง โอ๊ย โอ้ย ช่วยกันถีบอย่างนั้นแหละครับ
What the fuck do you want from me?
ยัง ไปยัง
I'm so glad you showed up. Thank you.
ครับผม ลุงหน้าตาคุ้นๆนะครับ แล้วลุงก็ไปบู๊ต่อ อ่ะ เอาที่ลุงเขาสบายใจ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า อุ๊บ ฉันเข้า safe zone แล้วจ้า มีอะไรขายไหมพี่ มีด อ๋อ ชิ้นส่วนโลหะสายไฟ เออ โอเค โอเค ขึ้นไปบนสะพาน เออ บนสะพานหรือใต้สะพาน ตรงนี้ใช่ปะ อ้าว อ๋อ อยู่ข้างล่าง ไอ้บุ๋มมันก็พาฉันมาตรงนี้ อืม โอ้โห ดูอันตรายอย่างมาก โอเค ปิดไปกัน มันไม่หลอกฉันมาฆ่าใช่ไหม อ๋อ โผล่ตรงนี้ เอ่อ โอ้โห เออ
Hey, Kareem, I just saw something I've never seen before.
คาริมฉันเพิ่งเห็นตัวอะไรก็ที่ฉัน
This huge bloated infected just fucking exploded.
ไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะ ไอ้นี่มันติดเชื้อเบอร์เริ่มเลยแล้วก็ตูมออกมา ใช่ แล้วเรียกพวกมันว่าบูมเมอร์ พวกเราบางคนใช้พวกมันฆ่าคนติดเชื้อตัวอื่นอ่ะ ยิงพวกมันแล้วพวกมันจะเก็บทุกอย่าง
You kidding me?
รัศมีล้อเล่นใช่ไหม รักษาระยะห่างไว้แล้วนายจะปลอดภัยแต่แล้ว ส่งสสารเขา อยู่ที่ไหนไม่
No, I didn't I didn't see anybody, just
ฉันไม่เห็นใครเลย มีแต่พวก
fucking zombies.
ซอมบี้อ่ะ เอาล่ะ นายต้องไปที่หมู่บ้านโดยตรงแล้วล่ะ ฉันว่ามองหาชายที่ชื่อเกอร์เซล อ๋อ มีอะไรไหม อุ๊ยอย่าอย่ากระพริบลูกอย่ากระพริบ โอเค อ่ะ ตะปูตะปูตะปู แป๊บนึงนะ ปืนฉันอยู่ <laughs> มีลูกก้าวแต่ไม่มีของ มีทางออกอื่นไหมวะ อีแบะผจญภัย โอ้โห ไปแล้วโว้ย โอ้ย วันฮิตเลยเหรอ มันวันฮิตเลยว่ะ ไปทางอื่นดีกว่า <laughs> โอ้โห แป๊บแป๊บนะ ไปยัง ไปแล้ว มันไปแล้ว มันไปแล้ว ตื้อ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  จุดนั้นคือจุด save ซึ่งก็แปลว่าเราจะต้องไปตรงนั้น อ่ะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพักก่อน ค่อยๆไป ค่อยๆไป มันปลอดภัยปะวะ คือไม่ปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้ มาดูหน้าก่อน ไม่ปลอดภัยสุดๆไปเลยอะ อ๋อ มาค่ะ มาค่ะ เดินมาสวยๆค่ะ เดินมาสวยๆ เคลียร์จุด save แป๊บนึงนะคะ โอเค เคลียร์พวกนี้หมดแล้ว เออ เปิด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  ใช้ เรียบร้อย ไปเปิดข้างบน ผมควรพี่ใหญ่ได้ไหม ได้ เปิดข้างบน ด้านนี้ปะ อ่าฮ่า <sighs> ปีนเสาอีกแล้ว ไม่มีใครอยู่บนเสาใช่ไหม ไม่มี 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 อะไรอะ เปิดไฟ มันบอกให้เปิดไฟ ขึ้นทางนี้ปะ เออ ทางขึ้นอยู่ไหนอะ ใกล้มืดแล้ว ใกล้มืดแล้ว เร็วเร็วหาทางขึ้นก่อน เฮ้ย ทางขึ้นอยู่ไหน อ๋อ เจอแล้ว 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 อ่า ทางขึ้น อ่า นี่ที่นอนเรา ของเรา โอเค ทางขึ้นชั้นต่อไป ปีนข้างนอก ค่ะ เอาที่สบายใจค่ะ ขึ้น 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 โอ้โห เสียงเล้าอะไรนั่นน่ะ เอ๊ะ คนนี้เหรอ หืม อ๋อ เจอแล้ว อ่ะ ขึ้น ขึ้นไป โอ้ย เริ่มสูง ยิ่งสูงยิ่งหนาวหรือเปล่า ขึ้น ขึ้นอีกนิดนึง โอเค ขึ้น ฮะ จะถึงเมื่อไหร่วะ จะถึงเมื่อไหร่ ถึงเลย ถึงแล้วใช่ไหม เปิดไหนอะ อ๋อ นี่นี่ เปิดนี้ เขตปลอดภัยถูกปลดล็อกแล้ว ลงไงวะ มันสอนฉันขึ้นแต่ไม่เคยสอนฉันลง เอาจริงๆนะ อ่ะ อ๋อ ติด โอ้ my god โอ้ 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 ขึ้น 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 อ๋อ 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 ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย โอ้ เจ็บ โอ้ เจ็บ โอ้ ขอบคุณส่งถึงที่ เจ็บโอย เจ็บจังเลย ตอนนี้ถึงกลางคืน กูไม่รออ่ะ รอจนถึงกลางวัน อ้าว ค่ำคืนผ่านพ้นไปแล้ว นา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 ตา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  อืม ไปใช้ ตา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  อยากรู้ว่าเขามาขายของตรงไหน จะมีคนมาขายของในตึกสูงนี้ปะ โอ้โหไกลชิบหาย เสียงไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ ไปที่หมู่บ้านชาวประมงทำไมวันนี้หมอกลงจัดล่ะ โอ้โหไปก่อน คุณพระ อย่าบอกนะว่า อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเฉยๆ หาทางลงก่อน อู้ <laughs> เออมันมีคนมาขายของยังวะ ยังเนาะ <laughs> ตอนไปตอนถึงแล้วกันทางดีๆมีไม่ไปกูไปทางแบบนี้ หมู่บ้านชาวประมง ถึงยังคะ อีกนิดนึง เดี๋ยว มาอีสี่คูณร้อย มาเลยหนาล่ะ ว่ายน้ำไปง่ายกว่าปะวะ
Okay, Kareem, I'm outside the village, but there's a whole horde of infected in there.
โอเคคาริมฉัน อยู่นอกหมู่ นอกหมู่บ้านนี่แต่ เราก็เก็บกวาดพวกมันออกไปสิเราได้รับเงินสำหรับการคุ้มครองที่ทำการคุ้มครองสักหน่อย ฮะ โอ้ my god คือกูต้องไปจัดการไอ้พวกนั้นนะนะ อุ้ย อ่ะเก็บกวาดคนติดเชื้อแป๊บ ไอ้ระเบิดมันนั่นอีกแล้ว โอ้โห ลงน้ำดีกว่า แน่จริงก็ตามกูมา มาสิ มา แน่จริงมึงตามมา แน่จริงมึงตามมา มา มึงมา มา พวกมันกลัวน้ำ แต่ฉันกลัวพวกมัน <laughs> อ้าว เย้ มันตายไปแล้ว มานี่ มานี่ วันที่คิว เนี่ยฉันอยู่นี่ มา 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 อยากกินฉันมา อยากกินฉันก็มา เดินมา มา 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 ตามมา ตามมา โอ้ย มันก็ดูฉลาดดีเนาะ แล้วก็ดูโง่ในเวลาเดียวกัน <laughs> จมน้ำเท่ากับตาย เดินมา เออกางเกงในเข้าวินเหรอเจ๊ <laughs> จมน้ำเท่ากับตาย น่าจะหมดแล้วมั้ง ฉันไม่ต้องไปช่วยใคร ฮะ อ๋อ ไอ้ Boomer
I gotta get that gate closed before more of those fuckers get inside.
โอเค ฉันต้องปิดประตูนี้ก่อนที่ไอ้พวกนั้นจะเข้ามา เรียบร้อยจัดการหมดแล้ว ไปช่วยคนในหมู่บ้าน ใช่ไหมใช่ไหมคนหาผู้ตา ครับผมครับผมตั้งใครกัน
I'm here on Rais's behalf.
ผมมาที่นี่ในนามของไลฟ์ผม
I'm supposed to pick something up.
ต้องมาเอาของบางอย่างอ่ะ โอ้พระเจ้าถ้าคนของเราแล้วฉันทำยังไงดี แค่บอกให้เขาไปซะ บอกเขาอย่านุ่มนวลและบางทีเขาอาจจะไม่ยุ่งกับเราก็ได้ ดีกว่านั้นส่งเขาไปหาเกรเซอร์ดีกว่า ได้โปรดพวกเราไม่รู้อะไรเลย ไปคุยกับเกรเซอร์ เกรเซลซะ เขาอาศัยอยู่ที่หน้าร้านโน่น โอเค โอเค หืม เสียงใคร ไม่มีหรอกมั้ง
Hello? Anyone here?
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม แค่อยู่นิ่งๆ บางทีเขาอาจจะไป
Anyone here? Rais sent me. I'm here for a pickup.
มีคนอยู่นี่ไหมไรส่งผมมา ผมมาเอาของ โอเค โอเค ไปคนต่อไป แถวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวว่าทางเข้า อ๋อ ทางข้างบน โอเค แล้วหมู่บ้านนี้ก็จะปลอดภัยใช่ไหม ติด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  แล้วเราก็จะมี safe zone เพิ่มอีกหนึ่งแห่ง ตามเนื้อเรื่อง โอเค นี่ นั่นใครน่ะ
I'm looking for someone in charge here.
เฮ้ย ผมกำลังหา
Rais sent me.
หาคนที่เป็นหัวหน้าคนที่นี่อ่ะ คุณต้องไปหาเกอร์เซล เซลดูที่หลังบ้านใหญ่ใจกลางหมู่บ้านโน่น เขาอาศัยอยู่ชั้นบน แต่แค่ระวังตัวต่อหน้าหน้าผู้หญิงของเขา
Uh,
โอเคขอบคุณ
thanks.
แล้วก็เหลืออีกหนึ่งที่ หมู่บ้านข้างล่าง เอ๊ะ อันนี้เหรอ อ๋อ โอเค ครับ ครับ
Hey, Rais sent
เฮ้ย ไลท์ส่งผมมาเพื่อเอาของให้เขา คุณจะไม่พบสิ่งนั้นที่นี่ ไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ในบ้านหลังนี้ ไม่ใช่แถวบ้านหลังนี้ เกอร์เซล เกอร์เซลคือคนที่คุณกำลังหา โอเค ทุกคนโยนไปให้เกอร์เซล อ่า
Hey, anybody in there?
เฮ้ย มีใครอยู่ข้างในนั้นไหม
Not so loud.
อย่าเสียงดังนักเต้
You brought the monsters.
แกจะล่อสัตว์ ประหลาดพวกนั้นมา
Look, I got rid of them, but you better reinforce that gate before more show up.
ผมจัดการ พวกมันแล้ว แต่คุณควรเสริมประตูนั่นให้ แข็งแกร่งนะ
You got rid of them?
คุณจัดการพวกนั้นแล้วเหรอ
Already?
หมดแล้วเห รอ
Rais sent me.
ไลท์ส่งผมมาคุณเกอร์เซลใช่ไหม
You Gersel? Oh, you were for Rais.
โอ้ นายทำงานให้ไลท์กะแล้ว
I should have known this was too good to be true.
นี่ออกจะดีเกินไปจริงหน่อย ไหม
You've taken enough.
แกเอาไป พอแล้วแกเอาไป
You can't have any more.
อีกไม่ได้แล้ว
Can tell him.
โอลา ได้โปรดละ ให้ผมคุยกับเขา
You can't just push us around like this.
แกจะทำพวก เราแย่แบบนี้ไม่ได้เฟอร์แกนจะเตะตูดแก
Kick his ass.
Sake,
ให้ตายสิ
want any trouble.
นี่ฉันไม่มีปัญหาอะไรเดือดร้อนเราจ่ายไปแล้ว นายจะขู่หรือขู่เนื้อ
That is entirely not my problem.
ไม่ใช่ปัญหา ของข้าไร้ ต้องการ
Rais wants his payments.
เงิน ของเขาอะดังนั้นคุณ
You make the payment, or things get bad for you.
จ่ายมาหรือไม่ก็ เกิดเรื่องไม่ดีกับแกกับพวกคุณแค่นั้นแหละ
And your woman.
You can't threaten us. Kick his ass, Firkin.
แกจะมาข่มขู่เราไม่ได้นะ
Yep.
พอได้แล้วอะไรอะก็ได้ เอานี่ไป
In here.
นี่คือทั้งหมด
This is all of it.
Ugh, a real man would have kicked his ass.
ลูกผู้ชายตัว จริงจะเตะตูดเขาไปเลย
I'll leave you to it.
ดูเหมือนว่าคุณมีปัญหาใหญ่
Sounds like you got bigger problems than money.
กว่าเรื่องเงินนะ ผมเข้าไปคุยช่วยได้ไหมครับ
Okay, Kareem, I got Gersel's money.
โอเค คา รีม ฉันได้เงิน ของเกอร์เซลแล้ว
I fucking hate myself now, but I got the money.
แล้วตอน นี้ฉันโคตร เกลียดตัวเองเลย ฉันได้เงินมาแล้ว ความเกลียดชังตัวเองอาจจะจางหายไปในที่สุดเหลือ ไปเอาของอีกที่เดียวสถานที่เรือข้ามฟากที่ท่าเรือ
There's a ferry.
ที่เรือแฟรี่เหรอ ฉันมีจนกระทั่งกองทัพเรือส่งมันลงกลางอ่าวไป มีคนหลาย <laughs> โหลติดอยู่ที่นั่น
Are there any boats left?
มีเรือหลงบ้างเหรอ ใช่ แต่เรือใดก็ตามที่พยายามจะออกจากอ่าวจะถูกระเบิดกลางน้ำน่ะ โอเค มูซา เขามีภารกิจให้เราปะ
Any guess how those infected got through the fence?
เดาออก ไหมว่าติดเชื้อพวกนั้นผ่านรั้วได้
I know exactly how they went in.
เดาเหรอฉันดูชัดเจนเลยว่าพวกมันเข้ามาได้ยังไง
Masked nutjob soared through the house.
เจ้าคนใส่หน้ากากนั่นเลื่อน
What are you talking about?
ก่อน อะไรพวกเขาเรียกเขาว่าชายหน้ากาก
They call him Gas Mask Man.
ป้องกันแก๊ส
He lives outside.
เขาอาศัยอยู่ข้างนอกนั่นเขาอ
Crazy in the head.
อกจะบ้าๆ
So he wears a gas mask all the time,
เขาเลยสวมหน้ากากป้องกันแก๊สตลอด เวลา
like it's going to protect him.
ยังกะว่าจะป้องกัน เขาได้งั้นแหละ
And you're sure it was him?
คุณได้เลยว่าเป็นเขา
One of the guards saw him cut the husband off.
หนึ่งในพวกยามเห็น เขา ตัดกรน่ะ
Someone's got to do something about that guy.
บางใครต้องทำสักอย่าง อ๋อ ผู้ชนะเลิศ โอเค โอเค แผนที่สำหรับภารกิจต่อไปก็คือตรงเฟอร์รี่ใช่ปะ ไปเก็บเงินสถานที่ท่าเรือข้ามฟาก แมปมันจะใหญ่ไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ใหญ่ว่ะ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ เออ มันใหญ่แหละ แต่มันก็ <laughs> มันเป็นซอมบี้อ่ะ อันนี้ของจุดหมายปลายทาง โอเค มีคนเริ่มออกมากันแล้ว แถวนี้เป็น safe zone ใช่ไหม เตียงกับร้านขาย อู้อู้อู้ไฟลุก ไฟลุก เตียงกับร้านขายผมของผมอยู่ไหนครับ ร้านขายของ มีคนขายของไหมครับ มีใครขายของไหมครับ ของครับ จะได้ของ ห้องคุณมีอะไรบ้างไหมครับ ผมเข้าไปในบ้านคุณได้ไหมครับ เห็นแล้วดูมีของ มา รู้แถวนี้ก่อน หมู่บ้านนี้มันกว้างขนาดไหนวะ ป้องกันได้จริงดิ อ๋อ ตุนสุดรั้วอยู่ตรงนู้น ซึ่งแปลว่าจริงๆแล้วตรงนี้ปลอดภัยทั้งหมด เออ หมู่บ้านนี้ก็ใหญ่อยู่นะ แต่ไม่กลัวซอมบี้มันกิ้งมาจากหน้าผาเหรอ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ โอ้โห มันกว้างจริงว่ะไอหมู่บ้านนี้ อ๋อ ให้กูนอนตรงนี้
Hey,
เฮ้ย ฉัน เห็นนายวิ่งอยู่ข้าง
I've seen you out there running.
นอกนั่น นายเป็นคนตึกสูงใช่
You're with the tower, aren't you?
ไหมฟังนะ
Listen,
นายช่วยฉันได้ ไหม
could you help me? I do it myself, but I haven't eaten or slept in days, and I'm just plain exhausted.
ฉันก็อยาก ทำเองนะแต่ฉันไม่ได้กินอะไรแล้ว ก็ไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว
What kind of help do you need?
แล้วฉันก็หมดแรงอ่ะ นายอยากได้ความช่วย เหลือเหรอ
I'm supposed to deliver medicine to some sick folks.
ฉันจะต้องไปส่งยารักษาให้กับพวกคนป่วย
I'd wait till I'd had a meal and a nap, but the stuff would spoil by then, see?
ตอนแรกก็ว่าจะรอกิน ข้าวแล้วก็งีบ สักหน่อย แต่พอถึงตอนนั้น ของก็หาย
It has to be fast.
ก็จะเสียพอดี โอ๊ย มาอยู่กับผมก็ไม่ต่างไงครับ การท้าทาย
Quick, the man says. I'll show him quick.
เร็วกว่าเราทำให้เขาเร็วขึ้น โอเค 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 อ่า ปล่อยเขาทำอันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เขาบอกให้เราไปตรงท่าเรือเฟอร์รี่ใช่ปะ ว่ายน้ำไปเลยได้ไหม ดูปลอดภัยกว่าเยอะเลย มีเรือไหมครับ เราจะเก็บปลอดภัย เฮ้ย มันจะปลอดภัยนา ไอเรือนั้นมันใช้อะไรได้ปะ พี่กูพายเรือไม่ได้ พี่มีทุกทักษะยกเว้นพายเรือ เออเออเออง่ายๆ ลอดตามหินไปละกัน การลอดตามหินเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด เพราะถ้ามันจะมาตีเรา เราก็แค่โดดลงน้ำ เป็นเรื่องจริงก็คือโดนน้ำซัดไปแล้ว เฮ้ย มีคนอยู่แล้ว เราไปได้แล้ว ถึงแล้วจ้า หวังว่าเขาจะไม่ไล่ฆ่าเราตอนที่เราไปถึงใช่ไหม ผมต้องไปคุยกับใครครับ อ๋อ คุยกับพี่ในนี้ใช่ไหม
I'm here to make a pickup for Rais.
ผมมาที่นี่เพื่อของของไรอ่ะ มาอีกแล้วเหรอ เราเพิ่งจ่ายไปพวกนั้นไปดูดเลือดเหลือเกิน มอร์แกน
Don't shoot the messenger. I'm just trying to get by like everybody else.
อย่า ยิงคนสงสาร ครับผมแค่พยายามดิ้นรนนะครับ เออเหรอ เราก็เหมือนกัน ไลท์บอกเขาจะคุ้มครองเราถ้าเราจ่ายให้เขา แต่ที่ผ่านมาอย่างเดียวที่ทำคือเอาเงินของเราไป ไม่มีการปกคุ้มครองเลยมีแต่ขู่เข็น
Look, all I want to do is get this over with. What's it gonna take, huh?
นี่คือสิ่งที่ผมอยากทำคือผม ให้มันจบๆ
Do I need to point out how easy it would be to set this entire place on fire?
ไปเราต้อง ทำยังไงเราต้อง บอกไหมว่าจุดไฟเผาที่เนี่ย ให้ตายเหอะ ผู้แกมันสัตว์ประหลาดชั้นต่ำ เงินทั้งหมดของฉันอยู่ในกระเป๋าในนั้น เอาไปซะแล้วใส่หัวเอาไป
Hey, for what it's worth, this isn't something I want to do.
ขอบอกอะไรหน่อย สิ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมอยาก ทำอ่ะผมอยากช่วยคุณมากกว่า
I'd rather be helping you guys. And yet you're still doing it, aren't you?
แต่เองก็ทำใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เขตปลอดภัยใช่ไหมครับ โอเค เรามาเก็บเงิน ของคนละ
Okay, Kareem, I made the collection at the ferry station, and pretty sure I'm going to hell.
โอเคคา รีมฉันได้เก็บทหารเรือข้าม ฟากมาแล้ว ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าฉันลงนรกแน่ มาร่วมที่สโมสรกัน ตอนนี้กลับมาแล้วรับของรางวัล วันนี้ดีมาก โอ้โห มี teleport ไหมเนี่ย โอ้ย ไกลมาก อะ มีของขายไหมครับ
Want a deal?
นี่ราคาขายของไหม ซื้อแม่งให้หมดเลย อ่ะ เราถึงจุด save แล้ว สำหรับ part นี้ขอตัวลากันไปก่อน แล้วก็เก็บนี่นี่ทวงนี่ <laughs> ไม่ใช่เก็บค่าคุ้มครองคุ้มครอง แต่อีบ้านนู้นหมู่บ้านนู้นเราคุ้มครองจริงๆนะ เห็นไหมเราช่วยเขาเต็มที่เลย <laughs> เงอกูรับจบทุกงานอยู่ดีอะทุกเกมไปปะเนี่ย มันก็ ก็ดีนิว ฉันนิวฟอเรนฉันเป็นนักข่าวสำหรับนิตยสารความสัมพันธ์ระหว่าง ประเทศอะใช่
Yeah, I've heard of you.
ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนั้น
How the hell did you get in here?
คุณเคยเหรอ เข้ามาที่นี่ทำไมอะมันไม่ได้ยากมากนะในช่วงสองสามวันแรกของการกักกันโรคอะแล้วเมื่อพวกเขาตั้งให้ซูเล มานเป็นผู้นำอะ
So you decided to stick around.
แล้วก็ตัดสินใจที่อยู่ต่อล่ะ ที่จริงแล้วฉันตัดสินใจที่จะออกอะแต่พระเจ้ารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันเคยอยู่ในเมืองที่ถูกปิดล็อกมาก่อน แต่ปกติคนที่สามารถตัดสิน ใจบนนั้นได้อะ
I can't get you out of Harran.
จะไม่สามารถพา
I'm not sure anyone can.
คุณออกไปจากเมืองฮารานได้ ฉันไม่แน่ใจด้วยซ้ำไม่แน่นอนฉันไม่ได้ทำสารคดีสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่วันแรก ฉันได้สัมภาษณ์ไปหลายร้อยคนที่ไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้วอะ ซูเลแมนต้องชดใช้มากมายนัก โลกนี้จำเป็นต้องรู้ว่าเกิดอะไรดูนะ ฉันก็ค่อนข้างจะจนตรอกที่นี่ ฉันทำงานของฉันหายหมดเลย ฉันผูกตัวอยู่ในห้องอินเทอร์เน็ตคาเฟ่อยู่เมื่อกลุ่มผู้ติดเชื้อโจมตีฉัน ฉันรอดออกมาได้โดยไม่โดนกัดอะ
And everything's in the satchel?
และทุกอย่างอยู่ในกระเป๋านั้น ส่วนใหญ่พวกมันไล่ล่าฉันอยู่พักหนึ่ง ดังนั้น ในสิ่งที่ฉันต้องทิ้งกล้องไว้อะ ดูสิ ฉันรู้ว่าออกจากขอมากไปซะหน่อย
All right, even if I recovered you still don't have a way out of here.
แม้ว่าจะ กู้ คืนพวกมันมาได้ คุณก็จะไม่มีทางออกไปที่นี่ พ่อหนุ่ม ฉันไม่ได้งานของฉันกลับมา ก็ไม่มีเหตุผลที่ฉันจะออกไปเช่นกัน
Now, that cafe's in a bad area.
ร้านกาแฟนั้นอยู่ในพื้นที่ที่ไม่
I'll...
ดีนะ ฉันจะลองคิดดู
I'll think about it, but no promises, okay?
แ ต่ไม่สัญญานะ โอเคไหม quest เสริมอีกอันหนึ่ง โอเค โหเงินเยอะอยู่นะ ไป <laughs> สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน Adios โอเค เตียงนอนรอกลางคืน ปุ๊บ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  อ่ากลางคืนแล้วช่างสดใส ก็แย่แล้วล่ะค่ะ <laughs>